โอ้ข้อสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธี ขับรถโดยใช้เก้าอี้บังคับเรือที่มันใช้บังคับ เก้าอี้ไอ้เจ็ตเนี่ยนะครับ เจ็ตอย่างนี้นะเดี๋ยวผมสอนนะ ตอนแรกรถมานะ ตอนแรกสร้างรถอะไรมาก็ได้ ผมจะเจออย่างเช่นไอเนี้ยรถผมนะ รถตัวเนี้ยนะไอเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะ นี่ก่อน เราเริ่มจากนี้นะ แบบนี้ มันจะหมุนตลอดเวลานะจุดนี้แล้วก็จุดนี้ ได้แล้วครับ นี่สบายเลย โอเคแล้วผมขับไปถึงเส้นชัยให้ดูนะ โอ้ยรถหนัก นี่ครับในโทรศัพท์ก็สามารถได้แล้วนะไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าไอ้นั่นนะครับ ผม โอ้โหแล้วใครทำอย่างนั้นเนี่ย โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย โอ้เรียบออสก่อนนะครับ นี่นะ รถก็ไม่ค่อยเป็นไรเลยนะ <laughs> ก็ผมเพิ่มขับได้นะครับ <laughs> ที่ผมจะบอกเพื่อนว่าใครรวยแล้ว ให้เราขับ เรือบ้าง เรือที่ เป็นรถแต่ว่า นี่มันรถคันเก่านี่หว่า เอา ปล่อยนะ ปล่อยแล้วนะ ปกติ ในโทรศัพท์เนี่ยทำแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าในคอมทำได้นะแต่ว่าทีนี้ ในโทรศัพท์ตอนนี้ทำได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้อง ไม่ ของจริงครับสดๆเลยนะ ก็ลองไปทำดูนะ ถ้าผมทำได้อะ แสดงว่าผมฉลาด ผมฉลาดนะครับที่โรงเรียน ผมได้เป็นตัวแทนคณิตด้วยนะครับ คณิตศาสตร์นะครับ โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว เอออย่าให้มันในนั้นโอเค มาถึงแล้ว ชึบ อ้าวโอเคครับ เมื่อกี้ผมเกือบโดนจระเข้งับนะ ก็ผมไม่อยากโดนนะ ผมก็เลยหลบอย่างนี้เลยนะ แบบ professional โว้ย ข้อเสียคือมันจะขับแล้วก็เลยนะ แค่ล้อหักนะมันขับแบบโคตรสะดวกเลยอะ โคตรสาย มา <laughs> ก็สามารถทำได้ด้วยนะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด sub ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย